จดจำไว้พระคาถาเด็ดห้าพระคาถาครูบาบุญชุ่ม หนึ่ง มนต์คาถาเงินหมื่นล้านแสนล้านไม่จน ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ยะนะมะอะอุ นะโมพุทธายะ เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะเป สอง คาถาลอดช่อง เกสุสุวัง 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 สาม คาถาแคล้วคลาด นะมะอะอุ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ยะนะชาลิติ สี่ คาถาครอบจักรวาล เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะเป เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะปิ ห้า คาถาป้องกันสารพิษ ป้องกันภัยอันตรายทุกอย่าง ทะสะขะ สะมังวิสาตุ ทะสะขะ สะมังวิสาตุ ทะสะขะ สะมังวิสาตุ องค์พ่อครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร เคยบอกว่าท่านเคยลาพุทธภูมิแล้วสามครั้ง แต่ลาไม่ได้ เพราะได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านเป็นพระนิยตโพธิสัตว์ พวกเราบอกว่าขอเป็นสาวกของท่านได้ไหม ท่านบอกว่าไม่ต้องรอมันนานมาก องค์พ่อครูบาท่านรักในหลวงมาก ท่านบอกว่าได้สวดมนต์แผ่เมตตาให้ในหลวงทุกวัน องค์พ่อครูบาบอกว่าจะไม่ด่าว่าใครเพราะมีวาจาสิทธิ์เคยว่าคนที่ชอบลักเงินทองของพระว่าเทวดาจะไม่รักษาชีวิตภายในเจ็ดวันจะเสียชีวิตแล้วผู้ชายคนนั้นก็เสียชีวิตจริงๆโดยประสบอุบัติเหตุ องค์พ่อครูบาท่านบอกว่ามีบางคนคิดไม่ดีที่เห็นท่านแจกเงินชาวบ้านความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นลูกศิษย์ที่มาถวายท่านท่านก็ถวายต่ออีกท่านบอกว่ามีหมื่นก็แจกหมื่นมีพันก็แจกพันไม่ได้ยึดติดในเงินทองเพราะศรัทธาญาติโยมนำมาทำบุญด้วยที่ท่านแจกเพราะท่านได้เผยแพร่บุญกับคนที่บริจาคกับท่านให้ได้บุญมากๆขึ้น ท่านสั่งให้ลูกศิษย์ทำโกศบรรจุศพท่านท่านไม่ต้องการให้เผาร่างท่านเพราะยุงตัวเดียวท่านยังไม่ตบเลยถ้าเผาท่านท่านกลัวมดดำมดแดงสัตว์เล็กสัตว์น้อยจะตาย ท่านกล่าวว่าคนที่จะมาพบท่านได้นั้นเหมือนคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ที่ได้มาพบกับท่านได้สนทนาธรรมใกล้ชิดกันนั้นต้องมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนจึงได้มาพบกันท่านกล่าวไว้ในคืนวันศุกร์ที่หนึ่งมกราคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครูบาบุญชุ่มสอนว่าในโลกจักรวาลนี้ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารทุกสิ่งทั้งปวงเกิดดับตามเหตุปัจจัยไหลผ่านมาและผ่านไปไม่มีอะไรเหลืออยู่ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นด้วยสิ่งใดทั้งโลกนี้และโลกหน้าจงตั้งจิตอุทิศชีวิตที่เหลืออยู่น้อยนี้ถวายเป็นพุทธบูชาน้อมจิตภาวนาให้รู้แจ้งในรูปนามและสังขารอันไม่เที่ยงทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรรู้แจ้งด้วยปัญญาตามความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไร พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าทุกข์ควรกำหนดรู้สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ควรประหารนิโรธควรทำให้แจ้งมรรคควรเจริญภาวนาให้เกิดธรรมะทุกอย่างรวมอยู่ที่จิตดวงเดียวเมื่อจิตรู้จิตตื่นจิตเบิกบานอย่างยิ่งแล้วย่อมพ้นจากทุกข์การบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมนี้ไม่ได้หวังเพื่ออะไรเป็นอะไรสักอย่างแต่เป็นไปเพื่ออยู่เย็นเป็นสุขในชีวิตประจำวันเพื่อความหมดห่วงหมดอาลัยในโลกทั้งสามเพื่อนิพพานเท่านั้นขอให้ทุกคนตั้งใจจริงทำจริงปฏิบัติจริงต่อธรรมะอย่าท้อถอยเอาชีวิตเป็นเดิมพันถึงจะตายด้วยการปฏิบัติธรรมก็ยอมให้มีกำลังใจเข้มแข็งและทำจิตให้อ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าคิดว่าเราเป็นคนสำคัญให้ทำตนเป็นปกติธรรมดาธรรมดานี่แหละดีที่สุดเมื่อเราคิดว่าเราเป็นคนสำคัญแล้วเมื่อผู้อื่นไม่ให้ราคาเราไม่นับถือให้ความสำคัญแล้วจิตใจเราจะเป็นทุกข์ร้อนรนสับสนวุ่นวายไปตามกระแสโลกธรรมขอให้ตั้งใจให้ดีมีสติทุกเมื่อทุกขณะจิตเพียงแต่รู้เฝ้าดูเฝ้าเห็นกายกับใจเคลื่อนไหวไปตามเหตุปัจจัยเป็นเพียงรูปธรรมนามธรรมเท่านั้นเป็นเพียงก้อนทุกข์ก้อนธาตุเท่านั้นไม่ควรไปให้ราคาตัวเองกับวัตถุธาตุสิ่งใดไม่ควรมั่นหมายผูกพันกับสิ่งใดในโลกเราอยู่ในโลกอย่าหลงมายาของโลกไม่ติดไม่ข้องแวะเกี่ยวกับสิ่งในใจมีแต่ใจรู้แจ้งปล่อยวางสู่ความสว่างสภาพเดิมของธรรมชาติแท้ ครูบาบุญชุ่มเทศในตอนท้ายว่าขอให้ทุกคนจงตั้งจิตใจให้ดีเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยากจะได้มาพบพุทธศาสนาก็ยากพบพ่อดีแม่ดีครูบาอาจารย์ที่ดีก็ยากได้สร้างบารมีมาถึงวันนี้อายุเราจะยืนมาถึงวันนี้ไม่ใช่ง่ายเราป่วยเราไข้หลายครั้งเพราะว่าทุกดวงจิตทุกชีวิตทุกวิญญาณก็เป็นไปตามกฎของทุกขังอนิจจังอนัตตาก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมันไม่อยู่เหมือนเดิมก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามธรรมชาติฉะนั้นเราได้ประคับประคองธาตุขันธ์ของเราอายุของเรามาถึงวันนี้บุญที่สุดแล้วและเราจะอยู่ต่อไปอีกกี่ปีกี่เดือนกี่วันกี่ยามก็แล้วแต่บุญกุศลของเราแล้วแต่ธาตุขันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของสมมุติเรายืมเขามาโดยมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลมแล้วก็ประกอบด้วยขันธ์ทั้งห้ามีรูปธรรมนามธรรมเกิดดับอยู่ตลอด หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงท่านได้เคยกล่าวถึงครูบาบุญชุ่มไว้เมื่อสมัยท่านยังเป็นสามเณรว่าครูบาบุญชุ่มองค์นี้ทรงสมาบัติแปดตั้งแต่ยังเป็นสามเณรจนเป็นที่เลื่องลือในหมู่นักปฏิบัติธรรมและมีเจโตปริยานที่แม่นยำและรวดเร็วอดีตสามเณรบุญชุ่มเคยไปวัดท่าซุงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีการบันทึกในหนังสือกระโถนข้างธรรมาสน์ฉบับล่าสุดหรือก่อนล่าสุดนี้พระอาจารย์เล็กเล่าถึงก่อนที่จะพบพระองค์ที่สิบครูบาบุญชุ่มซึ่งยังเป็นสามเณรมายืนมองเหมือนแสดงเป็นนิมิตหมายให้ดูว่าจะพบสิ่งดีซึ่งหลวงพี่ระบุไว้ชัดเจนตั้งแต่ครั้งนั้นว่า ท่านมั่นใจว่าครูบาบุญชุ่มท่านเก่งจริง จึงนับว่าครูบาบุญชุ่มได้มาวัดท่าสุงไม่น้อยกว่าสองวาระ ซึ่งครั้งแรกตอนอายุแปดขวบ ติดตามหลวงปู่ครูบาชุ่มโพธิโก วัดวังมุยมาร่วมงานครบร้อยปีหลวงพ่อปาน มีบันทึกว่าท่านเงียบไม่พูด ยิ้มกับลมกับแล้งไปเรื่อย จนลูกศิษย์หลวงพ่อหลายคนนึกปรามาสหลวงพ่อฤาษีลิงดำเมตตาปรามและบอกว่าท่านคล่องในสมาบัติแปดอย่าปากหมาจะลงนรกเอา ครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร พระโพธิสัตว์เจ้าองค์สำคัญอีกรูป ครูบาท่านเป็นศิษย์ครูบาอาจารย์องค์สำคัญสำคัญ เช่นหลวงปู่ดูวัดสะแก ครูบาพรหมวัดพระบาทตากผ้า ครูบาชัยวงศ์วัดพระบาทห้วยต้ม หลวงปู่โง่นโสรโย เป็นต้น ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยยังเป็นสามเณร พูดอะไรทักอะไร เหมือนมีตาทิพย์ ถึงขนาดมีคนสร้างเหรียญหน้าเณรถวายท่านเลย ครูบาบุญชุ่มท่านออกธุดงค์มาหลายสถานที่ ทั้งในและนอกประเทศ แม้กระทั่งป่าหิมพานต์ท่านก็เคยธุดงค์ไปมาแล้ว สมัยก่อนใครเจอท่านถือว่าโชคดี จนท่านกลับไปบำเพ็ญเพียรอยู่ที่พม่าช่วงหนึ่ง ก่อนกลับมาประเทศไทยเมื่อไม่กี่ปีมานี้ ใครเคยเจอท่านจะทราบดีถึงความเมตตาของท่าน เพราะถ้าท่านมีอะไรในย่ามแล้วก็ ท่านก็จะแจกแหลกไม่เว้นแม้กระทั่งเงินทำบุญ ใครได้ไปถือว่าโชคดี เพราะถือว่าเป็นเงินขวัญถุงจากครูบา ท่านตั้งสัจจะบำเพ็ญบารมีในถ้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นระยะเวลาสามปี โดยไม่ออกจากถ้ำเลย จนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงจะได้เจอท่านอีกครั้ง พระเครื่องที่ท่านอธิษฐานจิตให้นั้นมีค่ายิ่ง